วัสดีครับ ผม Ohm XenonRA นะครับ วันนี้จะมารีวิว setting อัปเกรดให้ดูนะครับ กับรถรุ่น KIA คันนี้ ของเดิมเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานมานะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดหลอด LED มาแล้ว แต่ยังสว่างไม่พอ นี่คือชุดของลูกแก้วเดิมนะครับผม จะได้ประมาณนี้ด้านในเป็นหลอด LED นะครับ แต่แสงโฟกัสยังไม่สว่างนั่นเองแบบไหน เดี๋ยวพาไปดูที่แผ่นป้ายตั้งไฟให้ชัดๆนะครับ สังเกตเห็นให้ดูชัดๆนะครับว่าฝั่งขวานี่คือของลูกแก้วเดิมนะครับ แสงจะค่อนข้างจาง cut off จะไม่คมนะครับ เป็น V shape เลยทีเดียว จึงทำให้ไม่มีโฟกัสกลาง แล้วเวลาขับรถใช้งานจริงไฟหน้าจึงจะไม่สว่างนั่นเองครับ ส่วนฝั่งซ้ายคือชุดอัปเกรดของทางร้านนะครับสำหรับชุดนี้ จะเป็นของ Link2 นะครับ Premium Grade Ultra Matte แท้นะครับ เป็นชุดอัปเกรดเข้าไปใหม่ นี่ชุดนี้นะครับผม จะเป็นขนาดเลนส์3นิ้วแท้ blue lens แท้นะครับ ระบบ bi-xenon คู่ชุดกับ bollard นะครับผม Link2 แท้นะครับจากทางร้านเป็น 55 วัตต์ทั้งชุดนะครับ ตัวหลอดและ bollard สำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกตัวท็อปสุดครับผม warranty ยาวๆนะครับผม 5 ปี เดี๋ยวจะพาไปดูความเข้มแสงและข้อพิเศษของ Link2 กันครับ หลักๆเลยนะครับ มองเผินๆก็เห็นต่างแล้วครับผมว่า ฝั่งของ Link2 นะครับจะสว่างกว่ามาก cut off นะครับจะคม ตรงชัดเจนนะครับ ส่วนฝั่งลูกแก้วเดิมจะเป็น V shape และไม่ชัดนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมระบบ bi-xenon คือสูงและต่ำในตัวตบสูงครับ ฝั่ง Link2 นะครับจะกระดกเป็นไฟสูง ส่วนของเดิมจะไม่มีระบบนี้นะครับ จึงทำให้ ไฟหน้าไม่สว่าง และเวลาตกไฟสูงใช้งานได้ไม่ชัดเจนนั่นเองครับ ปล่อยครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาวัดความเข้มแสงให้ดูกันนะครับ กับเครื่องวัดแสงตัวนี้ ระยะห่าง setting นะครับ ที่วัดแสงจะถอยจากป้ายตั้งไฟมาประมาณ 5-7 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูกันจะว่า Link2 จะได้เท่าไหร่ และลูกแก้วเดิมที่อัปเกรดหลอด LED มาแล้ว จะสว่างได้ขนาดไหนไปชมกันครับ ของ Link2 นะครับ วัดแล้วจะสามารถขึ้นได้มาถึงประมาณ 4,000 กว่าลักนะครับ และแสงจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ ไปอีกนะครับผม ถือว่าเป็นความเข้มแสงที่สว่างมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากฝั่งของลูกแก้วเดิมดีกว่าครับ ที่อัปเกรดหลอด LED มาแล้ว จะได้ความเข้มแสงประมาณไหนนะครับ ไปชมกันเลย วัดให้ดูกันจะๆนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 1,400 นะครับ แต่ก็ถือว่ายังน้อยกว่า Link2 มาก อย่างนี้ Link2 สว่างขาดลอยแน่นอนครับ โอเค ส่วนเรื่องแยงตาไม่แยงตานะครับ จะทางร้านจะปรับระดับตั้งไฟมาตรฐาน ความสูงสำหรับรุ่นนี้จะไม่เกิน 60-70 เซนติเมตรนะครับ จะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางแน่นอน โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการอัปเกรด ระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แทนลูกแก้วเดิม หรือรุ่นที่เป็น reflector ก็สามารถใส่โปรเจคเตอร์ได้นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ผม Ohm XenonRA ได้เลยครับ ขอบคุณครับ